สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอน้ำพริกกะปิมะม่วงครับ รสชาติจัดจ้านทานกับปลาทูและผักสดอร่อยมากครับ มะม่วงเปรี้ยวหอมแดงกระเทียมพริกขี้หนูสวนปิน้ำปลาน้ำตาลปี๊บกุ้งแห้งป่นน้ำมะนาว ก่อนอื่นเราก็มาคั่วกะปิครับ ใช้กระทะเทฟลอนไฟอ่อนๆคั่วพอหอมครับ หรือจะใช้แบบห่อใบตองย่างก็ได้นะครับ ถ้าสะดวก วันนี้เราใช้กะปิประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ครกเลยครับ ใส่กระเทียม3ช้อนโต๊ะ โขลกให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียว วิธีการนี้ช่วยดับคาวของกะปิได้ครับ โขลกจนละเอียดแล้วก็เติมพริกขี้หนูสวน 20 เม็ดหรือตามชอบเลยครับ พริกขี้หนูสวนเราแค่บุบๆก็พอนะครับ เติมน้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะครึ่ง กุ้งแห้งป่น3ช้อนโต๊ะ โขลกให้เข้ากันครับ ให้น้ำตาลและกุ้งป่นกระจายกันไปทั่วๆเสร็จแล้วเติมมะม่วงเปรี้ยวตามชอบครับ ช่วงนี้จะโขลกเบาๆครับ อย่าให้มะม่วงช้ำมาก เติมน้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ หอมแดงซอย10หัว คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำซุปหรือน้ำต้มสุก2ช้อนโต๊ะ น้ำพริกถ้าตั้งทิ้งไว้ก็จะมีน้ำจากมะม่วงเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ชิมรสชาติอีกครั้ง ยังไม่เปรี้ยวเราก็เติมมะนาวลงไปอีกครับ ความเปรี้ยวของมะม่วงแต่ละพันธุ์ไม่เท่ากัน การปรุงรสก็ต้องค่อยๆเติมนะครับ ชิมรสชาติถูกใจแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ